สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นมีดหมอรุ่นเหนือดวงนะครับ พระครูโสพลธรรมาคุณาภรณ์นะครับ หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ วัดดูนนะครับผมอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ผางนั่นเองนะครับผม อ่านตามใบฝอยเลยนะครับผม ผมอ่านตามใบฝอยนะครับ ไล่ไปเลยนะครับเป็นสุดยอดเครื่องรางวัตถุมงคลมีดหมอนะครับจัดสร้างตามตำรับวิชาโบราณ หลอมรวมมวลสารตีใบและบรรจุผงมวลสารในด้ามทุกเล่มนะครับในด้ามก็จะมีผงแล้วก็มวลสารนะครับ ตีมือทีละเส้นอักษรนะครับอักขระคมชัด เป็นศาสตร์วิชาโบราณในการทำศาสตราวุธแห่งดินแดนที่ราบสูงที่ทรงคุณค่า มีการจัดสร้างที่ยุ่งยากซับซ้อนตามตำรา เพื่อให้เกิดพุทธคุณเกิดพลานุภาพเป็นเครื่องรางธนสิทธิ์นะครับผม ความวิเศษของมีดหมอ อาคมเทพสัตตานะครับมันมีตั้งแต่จุดเริ่มต้นจากกรรมวิธีในการจัดสร้าง ที่พิธีทุกฐานพิธีพิถันทุกขั้นตอนนะครับ โดยเริ่มจากการตีใบที่มีส่วนผสมของตะปูสังควานอนเหล็กโบสถ์ แผ่นจานอักขระเกจิอาจารย์สายวัดดูนเหล็กเบญจพรรณทองไหลวัดดูนใบมีดเก่าแก่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยสำคัญตรงนี้เลยนะใบมีดเก่าแก่หลวงพ่อเดิมมีใส่ไว้ด้วยนะครับผม แค่นี้ก็รู้สึกขลังแล้วนะครับยังไม่ทันเสกนะครับ เป็นต้นนะครับมาหลอมรวมเป็นฉนวนตั้งต้นแล้วตีเป็นใบมีดหมอ ตีอักขระด้วยมือทีละตัว คมชัดทุกจุดจนได้ใบมีดหมอ ที่สมบูรณ์ ทั้งศาสตร์และศิลป์สวยงามลงตัวกำกับด้วยอักขระธรรม อีสานนะครับอักขระธรรมอีสานนะครับผม สายครูอาจารย์ด้วยมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์นับว่าเป็นมหาสิริมงคลแก่ผู้ได้บูชา นะครับส่วน นะ แหนรัดตัวมีดหมอ นำแผ่นจานอักขระนะครับของพระเกจิผู้เรืองฤทธิ์ของเกจิครูอาจารย์ในสายวิชานำมาเป็นชนวนตั้งต้นหลอมและตัดเป็นแหนรีดถัก เตรียมไว้สำหรับเข้ากันประกอบกับด้ามและฝัก ในส่วนของด้ามและฝัก มีดหมอมีหลายรายการนะครับ ทำจาก อ๋อนี่ก็พูดถึงไอ้นี่ครับ นะครับฝักของเรานะฮะทำมาจากไอ้นี่นะครับเป็น ของเราเป็นกระดูกงาช้างนะครับ แล้วก็จะบรรจุด้วยผงพุทธคุณต่างๆนะครับเมื่อคุณวิเศษแห่งมวลสารตั้งต้นใบมีดหมอ ปอด้ามและผงอิทิเจเกสาตะกรุดต่างๆรวมกันสำเร็จเป็นมีดหมอผนวกกับอาคมขลัง สู่ขั้นตอนที่สุดคือจิต อธิษฐานนะครับก็คือการปลุกเสกนั่นเอง นะครับปลุกเสกจากพระพุทธสุผู้มีบุญญาฤทธิ์ นะครับมีเทพสัตตาจึงทรงพลังอันประมาณค่าไม่ได้ปิดปัดอุดอัดกันแก้พุทธาภิเษกถึง3วาระนะครับผม ตลอดปี 2567 วาระที่1วาระแรกนะครับหลวงปู่ประเสริฐเมตตา นะครับเป็นปฐมฤกษ์นะครับมิตรเมตตาอธิษฐานจิตเป็นปฐมฤกษ์นะครับ เสกตั้งแต่ธาตุมวลสารบรรจุด้ามล้างอาถรรพ์และสะกดด้วยพุทธคุณจนมั่นใจว่าได้ตามตำราวาระที่2นะครับหลวงปู่ประเสริฐเมตตาลงอักขระกำกับใบแผ่นชนวนมวลสารนะครับเพื่อหลอมตำใบและแหนรัดวาระที่3หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตและพระกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณพิเศษสายวัดป่า นะครับผลึก อาคมขลังก็คือจริงๆแล้วของหลวงพ่อประเสริฐหลวงปู่ประเสริฐเนี่ยท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น ศิษย์สายหลวงพ่ออาจารย์ หลวงปู่ผาง หลวงปู่ผางวัดอุดมคงคาเรียเขตหลวงปู่ผางท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนะฮะสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระฉะนั้นสายนี้คือสายวัดป่าเอง นะครับ แล้วก็เลยมีการผลึกกำลังอาคมการอธิษฐานจิตเสกนะฮะวัดอุดมคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นพระสงฆ์นะครับเจริญพุทธมนต์พุทธาภิเษกเข้มขลัง นะครับ วัตถุประสงค์ก็สร้างอาคาร ประคุตโนนุสรณ์นะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับพิธีเจนพิธีชัดเจนมวลสารพิธีกรรมถูกต้อง ทุกขั้น นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับองค์นี้หมายด้ามนี้สวยนะหมายเลข1นะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้อีกทีหนึ่งนะครับก็ขากำกับบูชาให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าดังนี้นะครับ สุวิตันจะกะวะกะพุทธังอัตพระจะพระจิตติจิตตัง ตัสสะจุตตะพุทธังกวะกะ อะสารพัดอัตเม อุทโธอุตนะ ยะคะมะมะมะ ขอบารมีพ่อแม่ครูอาจารย์ช่วยดลบันดาล ปัดขจัดเป่าเป่า ทุกภัยทั้งสิ้นทั้งปวงด้วยเถิด สุดยอดเลยนะครับรายการนี้มาพร้อมพยัญด้วย นี่มีพยัญหลวงปู่ประเสริฐแถมให้ผืนหนึ่ง นี่ผมให้ชมใกล้ๆนะครับ ก็ความยาวก็ประมาณ5นิ้วนะฮะ ทั้งด้ามนะนี่หมายเลขสวยนะครับหมายเลข1ธรรมดาที่ไหนหมายเลข1นะครับ ด้ามก็ฝักก็ เป็น งาช้างนะครับ สวยนะครับ ส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็น เงินยวงนะท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นมหาเทพนะครับจตุรบาลที่ผู้ผีปีศาจเกรงกลัวสินทรัพย์มากมายนะครับเวลาพกมีดเล่มนี้ก็ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับเรื่องของ การพูดผีปีศาจลมเพลมพัดนะครับแล้วก็เรียกทรัพย์นะครับเรียกทรัพย์ช่วงนี้ลำบากนะประชาชนทุกคนทั่วโลกนะไม่เฉพาะไทย หลัง pandemic นะครับหลังโรคระบาดโควิด ทั่วโลกนี้ลำบากเลยนะครับตาเหลือกกันทุกคน ก็ต้องหาวัตถุมงคลที่มี ส่วนช่วยให้ชีวิตและวิญญาณจิตวิญญาณรู้สึกดีขึ้น ก็นี่ครับมีด้ามเดียวนะครับหมายเลข1สวยๆ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ